คาเนโลอาจจะชกกับโกลอฟกิน ก่อนแก้มือกับบิวอล ซาอูล อัลวาเรซต้องพบกับความพ่ายแพ้ครั้งที่สอง ในการชกมวยสากลอาชีพกับดิมิทรี บิวอล ในการชกที่พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ และหลังจากความพ่ายแพ้ใครก็ต้องคิดถึงการแก้มือแต่ดูเหมือนว่าทางซาอูล อัลวาเรซจะยังไม่รีบแก้มือและเขาก็มุ่งเป้าไปที่ไฟท์ที่สามกับทางเกนาดีโกลอฟกินแทน สำหรับซาอูล อัลวาเรซได้เซ็นสัญญากับแมทรูมของเอ็ดดี้เฮิร์นเป็นจำนวนสองไฟ ซึ่งไฟแรกเป็นการชกกับดิมิทรี บิวอล และอีกไฟคาดว่าจะเป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทกับเกนาดีโกลอฟกินในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ โดยทางซาอูล อัลวาเรซนั้นได้ให้สัมภาษณ์ว่า ใช่เรามีสัญญากันแล้ว เราต้องทำในสิ่งที่เราเริ่มต้นไว้ ผมคิดว่ามันจะเป็นสองไฟที่ยิ่งใหญ่ในวงการมวย ไฟระหว่างโกลอฟกิน และการแก้มือกับบิวอล เราแพ้แบบไม่คาดคิดแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ลองทำมันอีก สิ่งสำคัญคือความพยายามและเราจะทำมันอีกครั้ง ซาอูล อัลวาเรซกล่าว สำหรับซาอูล อัลวาเรซนั้น ชกกับเกนาดีโกลอฟกินมาแล้วสองไฟซึ่งผลออกมาเสมอกันหนึ่งไฟ และเป็นทางซาอูล อัลวาเรซชนะคะแนนไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์อีกหนึ่งไฟ และจากการเปิดเผยของซาอูล อัลวาเรซไฟที่สามที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นการชกที่พิกัดรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์สูงมากเลยทีเดียวนั่นเอง